อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ดูผมครับ คุณอาเธอร์ครับ ได้สินค้าอะไรมาอีกแล้ว แกะเลยครับนี่แกะเลย แกะให้เห็นเลยดู ดูว่าผมได้อะไรมาวันนี้ แกะให้เพื่อนๆเห็นเลย อันนี้เราจะได้ไป ถ้ามันไม่ใช่ก็ ไปในแกะนี้ โอ้โห เป็นที่พักเท้าอย่างสวย อ่า หนึ่งอย่างอ่า มีอันหนึ่งสองอันครับ วันนี้ผมอ่า สั่งมาสองอัน ดูครับเพื่อนๆนี่ฉีกนะ ฉีกใหม่ๆเลย แกะเลยนี่เป็นอะไรครับ อันนี้มาจากไชน่า อันนี้ครับมาจากไชน่าครับ หลายวันก็กว่าจะถึง อินเตอร์เลยครับอันนี้ นี่ครับ อ่าแต่เรามาติดดูว่าจะเป็นยังไง